คอลัมน์คนปลายซอย ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนรุ่นใหม่ไปแนวหน้า เหมือนเสี้ยนที่ตำคาใจตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมได้รับการบ่ง เมื่อเพจ Army Military Force แพร่วิดีโอคลิปเมื่อวาน สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมข้อความว่า ด่วน ทหารไทยยึดคืนปราสาทตาควายสำเร็จแล้ว พร้อมอัญเชิญธงชาติไทยขึ้นเหนือตาควาย เป้าหมายต่อไปคือยึดเนิน สามห้าศูนย์ นี่ไม่ใช่แค่ศักดิ์ศรีกองทัพไทยเท่านั้น แต่มันคือการประกาศศักดานุภาพของทหารไทยให้ชาวโลกได้รู้ ว่าไทยนั้นรักสงบ แต่ถ้าใครคิดจะรบกับไทยแล้วก็ ต้องเอาหม้อดินผูกคอรอให้ญาติมาเก็บกระดูกกลับไปด้วย Bangkok I Love You โพสต์ข้อความแทนใจคนไทยว่า ชัยชนะที่ปราสาทตาควายคือศักดิ์ศรีของชาติ กราบคารวะวีรชนผู้กล้า เลือดทุกหยดที่หลั่งเพื่อผืนแผ่นดินไทยใต้เงาผาหินเก่าแก่ เสียงลมหายใจของประวัติศาสตร์ยังคงก้องกังวานณปราสาทตาควาย สถานที่ซึ่ง วันนี้ได้กลับคืนสู่อ้อมอกของแผ่นดินไทยอีกครั้ง ชัยชนะครั้งนี้มิได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หากเกิดจากเลือดเนื้อและชีวิตของทหารกล้า ผู้ยืนหยัดอยู่แนวหน้า พวกเขาไม่ใช่เพียงผู้ถืออาวุธ แต่คือเกราะกำบังของแผ่นดิน คือผู้ยอมก้าวเข้าสู่ความมืด ความเสี่ยงและความตาย เพื่อให้ธงไตรรงค์อย่างบกสะบัดอย่างสง่างามเหนือผืนแผ่นดินไทย เลือดทุกหยดที่หลั่งลงบนผืนหินและผืนดินณที่แห่งนี้ คือคำยืนยัน อธิปไตยที่ไม่มีถ้อยคำใดหนักแน่นไปกว่านี้ การยึดคืนปราสาทตาควายสำเร็จ ไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะทางยุทธศาสตร์ แต่คือชัยชนะของหัวใจไทยทั้งชาติ เป็นบทพิสูจน์ว่า ศักดิ์ศรี ความเสียสละ และความกล้าหาญยังดำรงอยู่ในสายเลือดทหารไทยทุกนาย ผู้ยอมวางชีวิตไว้เบื้องหน้า เพื่อให้แผ่นดินหลังบ้านยังคงสงบสุข ขอกราบคารวะต่อทหารกล้าทุกท่าน ทั้งผู้ที่ยังยืนหยัดอยู่ และผู้ที่จากไปอย่างสมเกียรติ ชื่อของท่านจะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ว่าเคยมีผู้กล้ายืนหยัดณตาควาย เพื่อปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนด้วยชีวิต วันนี้ธงชาติไทยที่ปักอยู่ณปราสาทตาควาย มิได้เป็นเพียงผืนผ้า หากคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความสามัคคีและชัยชนะ ที่แลกมาด้วยเลือดเนื้อของลูกหลานไทย แฮชแท็ก ตาควายเป็นของไทย แฮชแท็ก ชัยชนะที่ตาควาย เหตุการณ์ไทยเขมร หลายคนมองเป็นเรื่องเลวร้าย แต่ถ้าเรามีมุมมองสามารถหาประโยชน์จากสิ่งที่ว่าเลวร้ายนั้นได้ คนที่เรียกตัวเองว่าคนรุ่นใหม่และตั้งคำถามว่า ทหารมีไว้ทำไม นั่นเป็นเรื่องเข้าใจได้ เพราะช่วงชีวิตที่เขาเกิด บ้านเมืองไม่เคยมีปัญหาเรื่องการรุกราน เขาจึงมองไม่เห็นความจำเป็นว่า ประเทศจะต้องมีทหารไว้ทำไม ต้องซื้ออาวุธ ซื้อเรือรบ ซื้อเครื่องบินไปทำไม ใช้เรือประมงแทนก็ได้ จากกรณีเขมรรุกล้ำเข้ามายึดครองแผ่นดินไทย และไทยยึดคืน จนเกิดการสู้รบกันดังที่เห็น ตรงนี้ถือเป็นประสบการณ์ชีวิตใหม่ของคนรุ่นใหม่โดยตรง ประสบการณ์นั้น ปลุกจิตใต้สำนึกไทย ที่นอนนิ่งอยู่ในร่างคนรุ่นใหม่ให้คุชน ข้อสงสัยต่างๆที่เคยมี ทหารมีไว้ทำไม ซื้ออาวุธไปรบกับใคร ต้องเกณฑ์ทหารทำไม ข้อสงสัยเหล่านั้นพลันกระจ่าง ด้วยความเข้าใจ โดยไม่ต้องให้ใครอธิบาย ตอนนี้เมื่อเราเปิด Facebook จะเห็นหนุ่มน้อยวัย สิบแปด ปีหน้าตาใสๆ บางคนอยู่ในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว บางคนหนุ่มสำอาง มีงาน มีฐานะดี เป็นดาราก็มี แต่ไม่น่าเชื่อ เขาเหล่านั้นสมัครไปรบแนวหน้า โพสต์รูปตัวเองในชุดพร้อมรบ มอมแมม และพร้อมเจ็บจริงตายจริงในสนามรบ เขาโพสต์ข้อความเองด้วยความภาคภูมิใจว่า ผมสมัครมารับใช้ชาติครับ เมื่อโรงพยาบาลต่างๆประกาศรับบริจาคเลือดเพื่อทหารหาญที่บาดเจ็บ ผมเห็นหนุ่มสาวมหาลัยบ้าง นักเรียนบ้าง มาบริจาคเลือดกัน ชนิดยกมาทั้งโรงเรียน เช่นในแถบอีสานใต้เป็นต้น กองทัพประกาศรับสมัครทหารทางออนไลน์ ปรากฏว่ารุ่นใหม่เลือดไทยเต็มตัวสมัครกันเป็นหมื่น ไม่เพียงรุ่นใหม่ชาย รุ่นใหม่หญิงก็สมัครเป็นทหารหญิงกันล้นหลาม วันนี้คนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ใช้ประสบการณ์ชีวิตพัฒนาความคิดสู่โลกที่เป็นจริง ซึ่งน่าดีใจ คนเราขอเพียงรู้จักคิด ชีวิตก็จะไม่ถูกสถุนชนต่ำสัตว์ลากไปสู่ที่ต่ำ ผมเห็นยังขำปนเวทนา สามถึงสี่ วันก่อน หลังนายกอนุทินประกาศยุบสภา เห็นหัวขบวนส้ม เจ็ดขุนพลว่าว ทั้งธนาธร พิธา ณัฐพงษ์ ชัยธวัฒน์ วิโรจน์ และใครอีกจำชื่อไม่ได้ ไปจัดงานพรรคประชาชนพบประชาชนที่สนามหญ้ามสวประสานมิตร เจ็ดขุนพลว่าวนั่งหน้าเศร้า เพราะการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเขียนใหม่ทั้งฉบับ หวังไว้ต้อนรับการกลับเข้าสู่การเลือกตั้งของธนาธรหลังพ้นโทษสิบปีในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ว่าวอีกตามเคย ลุงตู่สมัยเป็นนายก ชอบพูดประจำ ผมจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแม้แต่คนเดียว เห็นงานพรรคประชาชนพบปะประชาชนแล้ว พูดได้ประโยคเดียว ประชาชนทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่า ทิ้งเจ็ดขุนพลว่าวไว้ข้างหลังอย่างน่าสยดสยอง สาวกที่เคยล้นหลามเหลือรอมแรม คนเข้าคิวคอยผัดไทยทิพย์สมัยประตูผียังมากกว่าเป็นสิบเท่า นี่แหละ คนหลงทางของแท้ ใต้หาดใหญ่น้ำท่วมคนแห่ไปช่วยกันทั้งเมือง อีสานใต้ยันตราดทหารไทยกับทหารเขมรเปิดศึกปะทะตลอดแนวรบ คนก็แห่ไปช่วยเป็นหน่วยส่งกำลังบำรุงทหารไปช่วยบริจาคเลือด แต่พรรคประชาชนโดยเจ็ดขุนพลว่าว กูไม่เอา กูไม่สนอะไรทั้งนั้น กูจะแก้เพื่อฉีกรัฐธรรมนูญตั้งสสรเขียนใหม่ทั้งฉบับอย่างเดียว รุ่นใหม่มีแต่พัฒนาความคิด ความอ่านและการกระทำที่ดีขึ้น แต่รุ่นใหม่แบรนด์เจ็ดขุนพลว่าว มีแต่ถอยหลังลงรู เห็นมั่นอกมั่นใจ เลือกตั้งใหม่แปดกุมภาพันธ์หกแปดนี้จะกวาดเรียบพรรคเดียวตั้งรัฐบาล วางตัวขุนพลเท้งเป็นนายกว่าวต่อจากพิธา ก็ขอให้สมปรารถนาได้เป็นนายกว่าวคู่กับนายกโพเทิน ต้องยอมรับว่าไทยปะทะเขมรรอบนี้ตึงมือกว่าเดิม แสดงถึงเขมรเตรียมตัวมาดี ไม่เพียงอาวุธเพียบ ยังมีทหารรับจ้างมาเสริมทีมเป็นมือปฏิบัติการด้านโดรนสังหารเป็นการเฉพาะ แต่ไม่ขนามือกองทัพไทยหรอก ตั้งเป้าไว้แล้วต้องสยบกองทัพเขมรให้ราบคาบ ไม่งั้นไม่เลิก ก็จะเลิกได้ไง ดูหัวใจทหารไทยเราสิ รวมไอจีดารา ผมจะไม่เป็นไรใช่ไหม ประโยคนั้นเหมือนหยุดโลกทั้งใบของทีมกู้ชีพไว้ชั่วขณะ คำถามสั้นๆจากพี่ทหารที่บาดเจ็บหนัก เสียงสั่นเครือ ทำเอาคนที่อยู่ตรงนั้นน้ำตาแทบไหล ทีมกู้ชีพเล่าว่า พี่ทหารท่านหนึ่งได้รับบาดเจ็บหนักมาก พวกเราทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อยื้อชีวิตเขาไว้ให้ถึงมือหมอ พี่เขาหันมาถามด้วยเสียงสั่น ผมจะไม่เป็นไรใช่ไหม เรามองหน้าเขาแล้วตอบทันที ท่านต้องรอดค่ะ ถึงหมอเราแล้วท่านต้องรอด ตลอดการรักษาพี่เขาพูดซ้ำอยู่หลายครั้ง ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยนะครับ ทุกคำพูดเหมือนขอแรงขอความหวังจากคนตรงหน้า ระหว่างนำส่งพอร่างกายเริ่มอ่อนแรง พี่เขาถามเบาๆผมขอหลับได้ไหม เราจับมือพี่ไว้แน่นแล้วบอกเขาทันที ห้ามหลับนะคะใกล้ถึงแล้วค่ะ พี่เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้หัวใจคนฟังเต้นแรง งั้นพี่คุยกับผมบ่อยๆนะครับ ในวินาทีนั้น เราไม่ได้เป็นแค่คนช่วยชีวิตตามหน้าที่ แต่เป็นเหมือนเสียงเดียวที่พี่เขายึดไว้ เพื่อไม่ให้หัวใจดวงหนึ่งหลุดไปกับความกลัวและความมืด ขอส่งกำลังใจให้พี่ทหารท่านนั้น ขอให้หายไวๆและผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างปลอดภัย พี่ต้องหายแน่นอนนะคะ วันนี้ยังไม่ได้อวยนายกอนุทินเลย เดี๋ยวจะไม่มีประเด็นให้ขาจรเขาเม้นให้ศีลให้พร ฉะนั้นเอาซะหน่อย เอาที่เขาโพสต์ไว้มาให้อ่านนะ ผมชื่อเมธครับ โพสต์นี้ไม่ได้อวยพรรคภูมิใจไทยไม่ได้อวยอนุทิน ขอยกขึ้นพานเลยมากกว่าครับ ผมไม่รู้ว่าในอนาคตใครจะได้เป็นนายก แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ อยากให้ตำแหน่งนี้ล็อกตัวสีหศักดิ์เป็นตำแหน่งถาวร และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ล็อกสุภจีไว้ถาวรได้ไหมครับ กว่าประเทศเราจะเจอคนเก่งๆแบบนี้ เราล้มลุกคลุกคลานมามากจริงๆ กลัวว่าถ้าภูมิใจไทยไม่ได้สองคนนี้ทำงานในตำแหน่งนี้ กลัวว่าพวกเราจะได้สส และขยะกลับมาทำงานในตำแหน่งสำคัญสำคัญอีก รัตนาวดีพีสกอสกปปสกองทัพนกหวีด หนึ่งภาพเกินล้านคำบรรยาย ลุงอนุหนูเดินทางมาที่วัดพรหมพิทักษ์วนารามหมู่ที่เก้าตำบลรอบเมืองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าสิบเอกสัตวัฒน์สุจริตทหารกล้าที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในภาพลูกสาวคนเล็กของจ่าเพียวได้เข้าไปคุยกับลุงอนุหนูอย่างสนิทสนม พูดจาประสาเด็ก ซึ่งความเป็นเด็กหากผู้ใหญ่คนไหนมีความเมตตาอบอุ่นเด็กจะเข้าหาแบบสนิทใจ สังเกตสายตาลุงอนุหนู ดูอบอุ่นมีความเมตตา ไม่ต้องวางฟอร์มเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ต้องให้การ์ดมากันคน สนิทสนมกลมกลืนกับผู้คน นายกรัฐมนตรีที่มีบุคลิกแบบนี้ ก็มีแต่ลุงตู่ที่ไม่ถือตัว เข้ากับพี่น้องประชาชนได้อย่างไม่ต้องเก๊ก บางทีนั่งรถผ่าน เห็นมารอต้อนรับ ยังต้องให้จอดรถลงไปพบปะพี่น้องประชาชน เพราะกลัวจะมารอเสียเวลา ลุงอนุหนู ชื่อนี้เชื่อว่าย้อนหลังไปสักไม่นาน คงจะมีหลายคนยี้ แต่สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ สถานการณ์บ้านเมืองในภาวะวิกฤต ก็สร้างผู้นำที่ดี มีวิสัยทัศน์ มีการตัดสินใจที่เฉียบขาด ยึดเอาบ้านเมืองเป็นที่ตั้ง ไม่ยึดติด มองประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ เชื่อว่าในตอนนี้ ชื่อของลุงอนุหนู เริ่มสะกิดใจคนไทยหลายๆคน บางคนอาจจะรับเข้าไว้ในอ้อมใจแล้ว บ้านเมืองเราต้องการคนเก่ง แก้ปัญหาบ้านเมืองได้ มีชาววัยไหวพริบ ไม่ใช่ยึดแต่หลักการเป็นสากกระเบือ เหมือนหัวหน้าพรรคบางพรรค ที่พยายามโชว์หล่อ บอกจะไม่ยอมยุบสภาแน่ พร้อมถูกอภิปราย <laughs> พอคุณ ถ้าโดนอภิปรายแล้วแพ้โหวต ลงสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ รัฐบาลก็สิ้นสภาพ ทีนี้ใครจะรับผิดชอบ บางทีจะโชว์หล่อก็คิดให้รอบด้านหน่อยพ่อคุณ จบนะ ผมไม่ได้อวย แค่หยิบฉวยที่เขาอวยมาใช้เท่านั้นเอง เปลวสีเงิน